เอา ครับก็บ่าวแคงอีสานพากิน channel ครับผม วันนี้บ่าวแคงจะพาเพื่อนๆไป ทำอาหารให้ แมวและหมาวัดกับกินครับผม ก่อนจะทำดูครับต้องสับให้ละเอียดก่อนนะครับผมสับป๊อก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 เลยครับผมสับให้ละเอียดก่อน พอสับเสร็จแล้วก็เอาใส่ในหม้อได้ครับผมเอาใส่ในหม้อ ก็แล้วใส่ในหม้อ แล้วก็เอาใส่น้ำครับใส่น้ำ เนี่ยกรอกน้ำ ใส่น้ำไว้ ใส่น้ำ พอกะปริมาณครับปริมาณต้องใส่น้ำเยอะครับเพื่อให้เวลาต้มมันจะได้เปื่อยน้ำจะได้ไม่แห้งครับผม ต้องให้เปื่อยครับผม ครับผมใส่น้ำเนาะ นี่ครับ จะมีการทำ ทำง่ายๆครับทำง่ายๆ แต่ไม่ใช่ว่าพอใส่น้ำแล้วต้มเลยนะครับผม ต้องใส่เครื่องปรุงให้มันนิดหน่อยครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีรสชาติแมวหมามันจะไม่ค่อยกินครับผม นี่ครับต้องใส่น้ำปลาด้วยครับผมนี่ครับน้ำปลา นี่ต้องใส่น้ำปลาครับผมใส่น้ำปลาด้วย ใส่น้ำปลา <laughs> ใส่น้ำปลาเยอะเลยแมว แมวเป็นไตอีก นะครับผมใส่น้ำปลาเสร็จแค่นี้ครับผมแค่นี้ เดี๋ยวสักครู่เราเปิดแก๊สก่อน แก๊สเรียบร้อยแล้วครับผมเปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่หม้อ หม้อวางตั้งเลยครับผม ครับผมใส่หม้อเดี๋ยวรอมันเดือดสักครู่นะครับเดี๋ยวก็มาดูใหม่ครับผมรอมันเดือดสักครู่ ครับผม อ๋อเดือดเรียบร้อยครับผมเดือดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปิด ปิดแก๊สก่อน อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมหอมเลยครับผมหอมเลย ดูครับผม กับข้าวกับข้าวแมวให้แมว ดู ดูน้ำปลา เขาเรียกว่า อาหารมื้อนี้ตั้งชื่อว่า โครงไก่แช่น้ำปลาครับผม ให้หมาแมวครับผม อ่าเดี๋ยวยก ยกหม้อก่อนครับผม ครับ ไปไหนเนาะ เอาผ้าอย่างนี้ผ้าอย่างนี้หาผ้าก่อนมันร้อนครับมันร้อน ต้องถือผ้าก่อนเท เทใส่ถังครับผมเทใส่ถังไว้ นะครับถัง น้อยลำบากเลยนะครับผม มีคนถือกล้องให้ แสนลำบากจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนึง นะ ตักเนื้อ เนื้อเนื้อ เนื้อเนื้อ โครงโครงไก่โครงไก่ไม่ใช่เนื้อโครงไก่พูดผิดพูดผิดโครงไก่กับโครงไก่ ต้องสับเละๆอย่างนี้ครับผม ผมเอาข้าวให้ หมาแมวกิน ได้แล้วครับผม แล้วก็ยก ยกห้อยไปเย็นก่อนครับผม เดี๋ยวให้ให้ อาหารเย็นสักครู่นะครับแล้วก็เอาข้าวใส่แล้วก็จะทำถ่ายให้ดูอีกครับเอาข้าวใส่ครับ ครับเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาข้าว เนี่ยครับเอาข้าวใส่น้ำ ที่ต้มไว้เมื่อกี้ครับต้มโครงกระดูกไว้เมื่อกี้ น้ำเย็นแล้วครับผมเอาข้าวใส่ทีนี้ ทำงานไหม น่ากินวะน่ากินวะ ดูดูสมุนสมุนสมุนรอกินข้าวดูเพียบเลย สมุนรอกินข้าวเพียบเลย นี่นี่นี่สมุนรอเออ รอนั่นแหละเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินแป๊บนึง แมววัดหมาวัดครับผม <coughs> หมาวัดเป็นหมาจรจัดนะครับมาอยู่ในวัดเลยสงสารเลยเอาให้มันกิน ไม่ใช่ทางวัดเลี้ยงนะเป็นหมาจรจัด ไม่รู้มาจากไหน วัดเลี้ยงแค่แมวครับผม เดี๋ยวเอาข้าวก่อน นี่ครับ ขึ้นมาเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นเร็ว หนูขึ้นไปเร็วเออขึ้นไปขึ้นไป จะตักข้าวกิน เนี่ย เอา เอาไป สู เดี๋ยวจะให้หมาให้หมาเอา นะ เนี่ยถาดของหมาครับผม มาแล้วแล้วแล้ว นี่ครับผม